ปีใหม่ ปีใหม่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดอิหยัง ปีใหม่ปีใหม่เบิ่งคนมาเบิ่งคนคนตานี่
ปีใหม่กินนม ใช้นมใหญ่ไหม นมบอกปีใหม่ นั่น ฮะ
เป็นหยัง
อีหยัง กินนม
กินเบิด เบิดแล้วบ่ให้กินบ่มีแนวอื่นแล้วเบิดแล้ว
ไม่มีตัว
บ่ต้องเลียคน
<laughs> นี่
เดี๋ยวพี่จับตัว
ยานเหรอ กินนม บ่าอะไรยังไม่อยากกินนม
มากินไปเหมือนน่ะ มันหมา มันสิอยากมันสิกัดหมดกองเว้ยอ้าวมึงอยากนุ่มสมบ่วะ พ่อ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 บ่มีแล้ว เบิ่งแม่ให้กินพ่อแล้วพ่อมีแล้ว
บ่มีดอกมึงหั่นล่ะแย่งนมกิน
กองเฝ้านี่กองเฝ้านี่มือว่านกัดผวดเว้ย เบิดแล้วเบิดแล้วนี่กัดเนี่ยนี่ให้มันน้ำแตกตรงเนี้ยอย่างว่าน พ่อพ่อพ่อ
บ่ทันเลย
พ่อ พ่อมันเป็นกระดาษ
ไม่กินอีกกินอยู่บ่นี่
เศร้า บ่บ่
มันก็
ไม่กิน
โคนไปแล้ว
กินแล้วมันตัวบักใหญ่นึงเว้ย
ให้กินมือละกองกับพ่อแห้งน่ะผู้ขั้นใจดี
กินมือละกองน้ำเนาะ
<laughs> อย่ากินเวลากล้อง
ฮะ เป็นว่าอยากกินมือละหลายกว่ากอง
ฮะก็เอาลงหอดอันเลยข้อไปหน่อยนึงเบิดละ
กองหน่อยสำนะบ่ได้สนใจกองใหญ่เลย นุ่มแม่เจะของก็มี บ้านเมืองเขากินนุ่มงัว
มันบ่แซ่บเว้ย
เพิ่นสิมากินนุ่มแนวอื่นเพิ่นหวานแห้ง
กะนมงัวคือกัน
เพิ่นเจ้าของ
ดมล่ะ อีหยัง
เอาขันยา
หาได้บอกนี่มันหาได้
ฮะอดเอาให้มันสมเท่านั้น
เออไม่กิน
เราไม่กินหัวค่ะตั้งขาของเป็นกิน มันเป็นเสือตั้งหน่วยใหญ่ได้ปากหน่อย
อยู่ไหม
อยากลง
โดม โดมด้วย อีหยัง มึงเลีย ดมนี่แม่ดมน้ำตีน
เหีย เห็นแล้วมีแต่น้ำหนุ่มเฮียนะมือนี่ใช่
เหี่ยโอน อย่าเอาใจให้มัน มันจะเผ็ด ไม่เต้นเฝ้ากินหมกม่วง
มันโตมันมาทั้งโตเอาอยู่ทั้งโตเดี๋ยวเดี๋ยว
เผ็ดบ่
มันอยากเป็นเหี้ย
มีแต่แมง มันปีหนึ่งแล้วได้นี่
มันสิปีจังได้มันออกบางปีใหม่นี่
เอา
มันเป็นออกวันที่ 2เลยนี่อีนั่นได้ฮะ
ต้นนั้นบ่ บ่
คู่หันได้มันจังปีหนึ่งวันแรงงาน
มักผู้บ่ มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภานี่ยี่
แล้วก็ลามที่ 2
พฤษภานี่มันจะ5 เดือน
ของกันก็ตู่อีจอยจอยของก็เสีย
นี่ตัวใหญ่กว่าลูกไอ้จอย ปีใหม่ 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 ไม่ ปีใหม่
เอา เอา ส่งเรื่อง
มากิน
ลุงปูเนี่ยลงมาใส่เลย
ได้ละ4 เดือนกว่า20วันที่เท่าไหร่ มันเกิดก่อนบ่แม่ มันเกิดก่อนบักบีม ไปละ